สวัสดีค่ะ เจ้เปิ้ลสายฮามาแล้วค่ะ ดูสิคะเพื่อนจิตนะคะ เป็นซูเปอร์แมน เอาขี้เหงื่อออกจากสะดุ้ง อืมยกโป้เลยนะคะ ยกโป้ ได้แล้วได้แล้ว คักขนาดเลย อืมฝนมาเด้อพี่น้องค่ะ เจ้เปิ้ลสายฮาก็ห่างหายไปโดนเนาะบ่สำบายบัดทีนี้ก็ อ่าไข้แน่แล้วพอดีฝนมาก็เลยขึ้นมา ยกป่าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคันจังใดก็โศกโศกมันมันก็สิจังที่ทายให้เบิ่งเนาะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เบิ่งเพื่อนจิตซ่อมสะดุ้งก่อน
ยูทูบเบอร์
เออ เพื่อนจิตซ่อมสะดุ้งสะดุ้งอีหยังก็จะเป็นโพดโพบ่ อันขอนบ่แลนเขาจักเม็ดแม่พี่น้องเฮ็ดโองโลงอยู่เป็นแต่ขอนตำขาดคือหยังนี่ขอนก็ ขอนก็ออกข้างเบิดเบิดคืนโอ้ยบุญหลายเนาะสะดุ้งบุญหลอดเพิ่นว่า เพิ่นตั้งสะดุ้งนี่ชื่อว่าบุญหลอดเด้สะดุ้งเพื่อนจิตเด้อค่ะนี่อันส่วนสะดุ้งอีสันนั่นอยู่เทิงๆพุ่นค่ะเห็นบ่พุ่นขาไว้ไว้ไกลๆพุ่นโอ้บ่เห็นมันต้นไม้บัง
มันบัง
อันเด่นเด้พี่น้องเห็นแต่ขามัน นี่ขามันทางนี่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  นั่นน่ะสะดุ้ง
โอ้ยสะดุ้งบ่ขาดอีเลียเปิ้น
อ่าฮะฮะ
นอนนี้บ่ขาดวะ
คันบ่แม่นดอนไม้ติ
ป้าก็บ่ขาดอีบุญรอดคักๆล่ะล่ะวะนี่
โอ้ยสะดุ้งอีปู้อีย่าคัก
เออบ่ธรรมดาเลยล่ะ
เขาคิดว่าสวยปัน สวยพื้นได้วะ
<laughs>
รอดมานี่ก็อีปู้อีย่าก็ปั่นมืออยู่มือกินได้บาดนี้
คักขนาด เออ
เพิ่นก็สิเฮอหมานเด้
อืมเอ้ยองค์ลงคักเนาะ สะดุ้งอีหยังมาเป็นตะตรงเอาคักเอาเนี่ยแท้เบิ่งแน่พุ่นน่ะ ผัวหายเด้อเฮ้ย
อืม
ผัวหายมึงคือบ่ยกสะดุ้งก็แปลกอยู่เด้เฮาก็ได้ปัดยามมันบ่ขึ้นเฮาเป็นยกอยู่ไวๆมามาถือเฮานอนเล่นเสยแหมเฮากินยาแหมเฮาเฮาซึมเฮาก็เลยเสยเป็นเบื่อๆแหม
มันซึม
เออมันเป็นซึม
ยา
เป็นกินทิฟฟี่เขา
เขาเจ้ากินเขาเจ้าให้อยากให้พักผ่อน กินยาพวก
<laughs> บ่เฮาว่าสิไว้ตอนแลงเรื่องของเรื่องนั่นเฮาเลยออมแฮงไว้ ผัวก็บ่เข้าใจ อยากให้ยกเบิดมื้อเบิดคืนมันสิไปยกได้แหน่บ่ล่ะบาดเฮาเบิ่งแล้วว่ากลางเว้นแม่นบ่แม่เฮาเบิ่งแล้วกลางเว้นนี่มันบ่ปานใด
ตามันบวม
เออเอา
อุ้ยไก่น้อยไก่น้อยไก่น้อยสองตัว
อ้าวคุณมาอีแล้วเพิ่นเล่นน้ำ
เฮ้ยพี่น้องเอ้
เฮ้ยธรรมชาติ
ยไก่น้อยแล่นเขา
นี่ใช่ล่ะ
บ่เห็นซ้ำแล้วเขาในป่าแล้วนั่นลูกไก่น้อยสองตัวแม่นไปไสเหรอ
นั่นนั่นนั่น
อืม โอ้โอ้ คือลายงามเท่าไหร่ฮะ
ฮะ
คือลายงามเถอะวะ
ไว้ ไก่นาเนาะ
เออ นั่นนั่นไปแล้ว
ไปน้ำน้ำ
ไปใส่ไปใส่บัดนี้เอาออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เพิ่นลงเล่นน้ำโอ
อีติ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 นี่
้ยเบิ่งแน่ พูนไปแล้วไปแล้ว
นั่นพี่น้องแค่แค่น้อยสองตัวตึ๊ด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 ว่ายน้ำไปแล้วพี่น้องตึ๊ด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  เอ้ยลูกไก่นาพี่น้องนี่ เอานกเป็ดบ่ อ้าวมาเป็นตะแพงแต่พุ่นน่ะ
เป็ดน้อย
เอ้ยเพิ่นเล่นน้ำแม่เพิ่นจักอยู่ไสน้อ
ตันหนึ่งเอารถเปิ้ลเลย
อืม ฮะ
ตันหนึ่งเอารถมาหาเตียงสิเดียว
มีแต่แนวเดียวแล้วอยู่หัน
เพื่อนเพื่อนเพื่อน อันหาแนวมัดขาไว้เพื่อนแกะตั้งเทิงนี่ปล่อยมันไหลลงเป็นหยัง
ฮะ
นี่แกะขานี่แม่แกะจึงเทิงนี่แม่แกะสะดุ้งขาเทิงแม่ไปมันไหลไปเลยแม่
มันตึงวะค่อยดึงเอาเลยล่ะ
โอ้ค่อยดึงเอาบ่ พี่น้องเอ้ยบ้านเมืองเขามึงเนี่ยพุ่นน่ะ เขาเอาป๋าเจ้าของเอา
เจ้าของเอาขี้เยอะ
<laughs> ยากแต่ให้ที่เป็นพันไร่ ยากแต่นำให้อันอันกลางสะดุ้งไว้ก็บ่มาเด้พี่น้อง เออมันก็เลยจังซี่แหละพี่น้องนี่ล่ะ มันก็เลยมีแต่เหยอะ <laughs> บัดนี้ตอนแรกเพิ่นว่าจังซี่เด้ ไว้ตอนแรกเขาสิมีแนวใส่ไปพอเด้มีมีการเว้าเว้าแบบนี้เสืออยู่ได้เพื่อนจิตก็ได้ เดี๋ยวสะดุ้งออกนี่แหละตอนแรกเขาสิเอาหยังล่ะใส่ใส่ลงเมื่อเพิ่นว่าเออ เอาแต่ขี้เหงื่อก็ถือกหลายปานนี้ เออป๋าสิซ้ำใด <laughs>
ว่าจังไหนก็ซื้อเป็ด
Japlesaiha ช่อง YouTube ฝากติดตามด้วยนะคะ
ถ้าจะเป็นมือกันด้วย
เอาละจังกดติดตามเข้าไปใน YouTube ก็กดตัว เอ้ยพี่น้องพุ่นน่ะ สะดุ้งเพิ่นงามงามเพิ่นเอาเหล็กเฮ็ดเด้อพี่น้อง
เอาเฟืองยัดเข้าหัน แก้ไขที่นี่ไปสักก่อน
อ่า เพิ่นสิเล่นรุ่นแบบอันนี้พี่น้องขาบ่ยอมปลดขาสะดุ้งเพิ่นว่าของเพิ่นทนทาน สั่งตรงมาจาก อิสราเอล สั่งตรงมาจากเมืองนอกเพิ่นว่า เอาแบบว่า
เกาหลี
อ่าเอาเกาหลีเกาหลีเห็นบ่ สั่งตรงมาจากเกาหลีสะดุ้ง บาดนี้เอายื้อออกปุ๊บยกเลยเพิ่นว่าบ่สน บ่ยอมเอาขาสะดุ้งออกเพิ่นว่า
โอ้ยไปทำไปทำ
เอ้ยมันก็มาอยู่นี่หมด
ไปลงกองอยู่น้ำมันบอลลูนเบิดบาดนี้บัดยามมันน้ำลงบอลลูนมาฮือออกฮือออกแม่งสะดุ้งมันสิไปวนอยู่หม้องสะดุ้งข่อยเด้บัดนี้
คันแม่นไปเดี๋ยวนี้มันก็สิไล่ไกลอยู่
แม่นไหลกายคันคันบานบางรุ่นมันมานั่นเอาออก แต่ว่าคันเสียเสียรุ่นมาเที่ยหน้าก็สิเป็นน้ำแห้งบัดนี้
อืม
น้ำแห้งก็บ่แน่ละหาเขาลากขึ้นไปนั่นเนาะ
อืม
บ่ลากดอกก็สิลงน้ำคือเก่าแล้วเนาะแม่เนาะ
ลากขึ้นไปสูงไฟก็คันอันนั้นก็ไฟแล้ว
อืม
สิได้ทันไหวเอาตามไปเลย สมมุติ
เพื่อนมาเที่ยหน้าก็เอาโคกเอาสากมานำแหน่พอได้ตำบักหุ่งแหน่
เอาเอาโคกกับสากสิ
เออมาไว้เถียงอันนั้นอันหอเลื่อนหอเธอนี่ มันเลยเป็นตะยูอุบาทเฮ้ย
มันอันเออมันเข้าร่องเข้ารอยกับเราอยู่จัง
ปิ้งปลาหน่อย
เออ
หา
ปิ้งปลาตำบักหุ่ง
แม่น
จิบเบียร์ไปพร้อม
แม่นเอาเกลือเอาโคกเอาสากมา
อะไร
เฮาก็สิเอาเครื่องปรุงบักเขือเล่นขึ้นมานำล่ะแหม บาดที่นี่เมื่อคืนนี่เธอรู้บ่ไผมานอนเรือนหอเธอ
เออ
สามีฉัน
บ่
คุณซาด พออีเขาปุ่นอันทนเสียงจมฉันบ่ได้ โอ้ย มันมาอยู่อีหยังหม้องนี้มันก็บ่ไปอยู่สะดุ้งมันเบิดวะ
อืม
หนีมานอนอยู่พี่เลย เออ
มันบ่เก่งขาดจะให้สะดุ้งเข้าง่อย
บ่
อืมเหนียว
โอ้ปลาสะดุ้งยังมาเหนียวดีแท้ โตไตนั่นบ่ได้เด้อันไม้ก้อนหน่อยๆดึงขาดพวดพวดแหม ป้าพี่น้องน้ำแห้งเด้อนี่พี่น้องค่ะ
ผสมจะย่องเปิ้น
ฮะ
ผสมจะย่องฟองกำ กะละมัง
เอามัดมัดบ่เป็นหยังว่าแต่มันอันมันบ่ไปเบิด
นี่ให้เกาะไหมสิ
เออ
นี่
เพราะว่ามื้อนี้ต้องเอาปลาให้ได้ เพราะว่ามันเป็นมื้อเอาปลาเด้สิมาอั่น
อืม
ประสาอั่นคาฝ่ามือนี่สิท้อ
เกาะเกาะโตะ
หาแนวหอยเอา
อืม
อืม
อ้ายก็อ้ายก็ไปฮ้องเอาน้องมาโดยตรงเลยแม่นบ่นี่
โทรเอาจ้ะ
มาเด้อจิตมาเด้อ
อันผู้นั้นน่ะบ่มาคันอันผู้พี่อ้ายน่ะ
บ่
เออ ถ้ายกอย่างเดียวอันนั้น
อืม <laughs> อา
เออเอ็ดมา ไม่บัง
โอ้ยเราลืมเอาบักนาวกับรสดีมาอยู่อั่น กระต๊อบ อ่ามีผู้อยากส้ม อันนี้เขาฮ้องคลองหยังแม่นี่
พันศาสตร์
คลองพันซาดโอ้อันเดียวกันตัวซั่น
อันเดียวกันค่ะ
อันเดียวกันแต่ทุกข่อยอยู่ข้างใต้เนาะ
เออ